วันนี้ผมมาเรียนที่ประเทศ ไพเวท ซิตี้ จะเป็นยังไงไปดู เดี๋ยวพาไปหารถเว้ย โห เดี๋ยวยื่นมือ เดี๋ยวรอรถจังหวะ รอคุณเผลอก่อนเว้ย ได้รถแล้วทุกคน ไปไง เป็นไง เชี่ยแม่งโคตรฉลาดเลยว่ะ อุ้ยเทสลานะเนี่ย เกิน โอ้ย โอ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ย โอ้ย เชี่ยเทสลาเว้ย ขโมยรถเข้ามาโคตรแรง อุ้ย เจอเป้าหมาย ไม่มุ่งชน กูตาม
มีอะไรบ้างครับ
ไม่มีครับ <laughs> ไปแล้วเว้ย มันไปเว้ย มันไปเว้ย เฮ้ย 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 มาดิ เอากูเลยปะล่ะ ไม่รู้อ่ะ ตามหมดอ่ะกูอ่ะ ขอยัดกวนหน่อยละกัน ใครไม่รู้อ่ะ ไม่รู้หรอก รุ่นใหญ่รุ่นเล็กอ่ะ ตามอย่างเดียวอ่ะ ใครว่า ใครว่า ใครวะ ใครวะ ขี่รถตามมันก่อน อ้าว มันหายไปไหนวะ อ้าว ไอ้เหี้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หาคนใหม่ดีกว่า เอ๊ะ เกนเจนเจนเจน โอ้โห ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหลบได้โคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย เจอ นี่เฮ้ย แล้วกูจะพังแล้วใช่ เอ้า ฮัลโหลครับ
ขอโทษค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ อ้าวเว้ยสาวชนไม่เป็นไรเว้ยแต่ถ้าคนอื่นถ้าเป็นผู้ชายชนเนี่ย โดนนะโดนนะกูบอกเลย เอ้ยเจอรถ รุ่นเดียวกัน อ๋อ เฮ้ยตรงนี้เป็นที่เก็บรถปะเนี่ย ทำไมรถเยอะจังอะ ลองดูสักตั้งไหมล่ะ อ้าว ที่เก็บรถก็ไม่บอก ก็ รถคันนี้แรงด้วยนะ น่าจะแท็กปะ เปลี่ยนรถนะครับเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ แต่ถ้ารถจะลบเนี่ยก็ มา ขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะ ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ข้างใน กูรู้ละ ที่รถอยู่ อ๋อเป็นจุดพาวนี่เอง ได้เลยละ พาไปก่อนคน พี่รถพี่เกือบนะ เกือบโดนนะมอไซค์อ่ะ ขับระวังด้วยนะ ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะเป้าหมายคือใครไม่รู้ เฮ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ เสียงกูเบาเหรอ ทำไมเสียงเบาอ่ะ ฮัลโหลอ๋อโอเค เจอมอไซค์เว้ยทุกคน ซิ่ง เอาไง นี่ดิ เอาแล้วก็ชิ่งดิสายกูขับผิดเลนอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ วิธีกวนคนนะครับผมกวนคนที่ถูกวิธี กดปาดล้อหลังเรานะครับกดปาดล้อหลังแล้วก็ไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายว่าแค่โค้งเดียว แค่โค้งเดียว มาเห็นไหมไม่ตามเว้ยมันชนผมก่อนนะผมไม่รู้นะ แก๊งอะไรอ่ะ เฮ้ยกูเจอ นี่ขออนุญาตเบียดเฮ้ยไม่ล้มวะ หาเหยื่อเขาเรียกว่าหาเหยื่อ เฮ้ยพระ
ไม่เป็นไรข้ามฝั่งไปก็ถึงละ
ฮัลโหลครับพระ ฮัลโหลครับพระ
ว่าไงโยมว่าไงโยม
ทำไมชุดเท่จังอ่ะ
สนใจมาเข้า
เข้าแล้ว
แก๊งสบงเหมือนกันเลยเปล่า
เข้าครับเข้า
ร้านเสื้อผ้าเลยหนุ่มแป๊บนึงไปเผารถก่อน
โอเคครับ โอเคพี่ชาย พี่ชายขอเบอร์หน่อยดิขอเบอร์หน่อยดิ
1907ครับ
โอเคครับ กรอกหมายเลข1907ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อปีโป้ครับปีโป้
โอเคพี่โป้หวานปะหวานปะพี่ชาย
ก็อร่อยมากอะครับ
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
โอเค เจอเหยื่อ ประเทศนี้คนเล่นคนแบบ เล่นโคตรสนุกนะประเทศเนี้ยนี่วิธีปาด นี่เห็นไหม เฮ้ย รถรีบไปดิกูจะไปชนมันเนี่ย วิ่งมาจังหวะนี้เต็มแผงปึ๊บเบียดมาตรงนี้อ่ะ อ้าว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 ไอสัตว์ไอสัตว์นี่อ้าวจนทำไมอ่ะ ผมไม่ยอมนะ ฮัลโหลครับชนทำไมอ่ะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับพี่ชายผมชนพี่เหรอ
เอาเมื่อกี้ผมขี่รถมาแล้วคุณผมขี่รถมาตรงปุ๊บมันโค้งแล้วผมก็ขี่ตรงแล้วคุณก็โค้งมาก็ชนผมเมื่อกี้ตรงนั้นน่ะ
ใช่เหรอครับถ้าผมไม่โหลขอโทษด้วย
โอเคครับไม่เป็นไรครับ เป็นไงรุ่นโคตรใหญ่อะไอ้ป่ะ เป็นไงเชี่ย ถ้ารุ่นไม่ใหญ่พอนี่โดนแล้วนะโดนแล้วนะ ใครโดนจับวะ จะหาปีเปอร์ดีกว่าไอปีเปอร์ ไอปีเปอร์ไหนวะ ปีโป้มันชื่ออะไรนะปีโป้ ปีโป้ ปีโป้แข่งงี้ปะ โอเคเดี๋ยวโทรหาปีโป้ก่อน ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ พี่ชายอยู่ไหนอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ตู้แดงอยู่ตู้แดง
ตู้แดงตรงไหนอะ
จะเอาเลขเสื้อผ้าเหรอหรือว่าอะไร
ใช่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 
อ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงน้องโดนขโมยรถแป๊บนึงเดี๋ยวดูกัน
โอเคครับ
ไหนอยู่ตรงไหนกันอยู่ตรงไหนกัน
อยู่ตรงพาวอะสีส้มๆอะแถวๆกาลาดอะพี่ชาย
แป๊บนึง
พี่ชายอยู่ไหนอะ
ไม่ตอนนี้พี่เอกอยู่ไหนพี่ฮัลโหล
ฮะ
อยู่ที่ขายเหรอ ผมเห็นรถจอดอยู่นี่ไง
พี่ชายอยากเก็บกัญชารู้จุดมันอยู่ไหนอะ
จุดเหรอ
ใช่
จุดเก็บมันจะอยู่ตรงฟาร์มแกะอะ
ฟาร์มแกะ
แต่ต้องมีบัตรงานดำก่อนนะ
บัตรงานดำมันใช้เยอะปะ
อ่าก็หลายอยู่อะถ้าจะไม่ผิดอะ
มันใช้อะไรบ้างอะ
ดิสนีย์ดิสนีย์หรือไอตัวที่วับวับอยู่ตรงนั้นพี่ไอเหี้ยเลื่อนจัดแต่ละองค์กูท่อ
พี่ชายมันอยู่ตรงไหนอะ1051นี่เหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูเลขให้
ใช่ปะ
มันอยู่ ไอตรง1051นั่นแหละแต่เลยขึ้นไปอีก
ตรงไหนอะ
อ่าอธิบายไงดีวะมันจะอยู่แถวสะพานอะเห็นสะพาน ใต้ถนนปะ
อ่าโอเคพี่เห็นละ
เออแถวนั้นแหละ
อ๋อโอเคมันจะเป็นจุดยังไงอะ
มันจะเป็นต้นกัญชา
อ๋อโอเคพี่ชายแล้วมันจะขายยังไงอะ
อ่ามันต้องมีบัตรขายยา
อ๋อโอเค
มีบัตรขายยามีบัตรงานดำ
โอเคบัตรงานดำมันทำยังไงอะ
ต้องไปดูที่โต๊ะครับที่เลเบลอะครับจำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรบ้าง
โอเคครับโอเค โอเคครับพี่ชาย
โอเคครับ
<laughs> อยากมีรถดีๆใช้ เจอคนเว้ยทุกคน sorry เว้ย sorry เว้ย อันนี้คือปูนเหรอ เนี่ยไต่ตึกครับไต่ตึกไต่ตึก อ๋อกูเดี๋ยวไปทำบัตรงานดำป๊าบ เลเบลไป อยากโดนแบบอยาก feel โดนล่าอยากโดนล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากโดนตำรวจไล่อ่ะรถก็รู้จุดรถแล้วเชี่ยรถคนแรง ไปผิดทาง <coughs> เฮ้ย กูนึกว่าตำรวจไล่ตกใจเลย ไปเลยนะครับทุกคน เฮ้ยกูเจอเดี๋ยวกูชนกูบอกแค้นแหละกูชนกูไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดนตำรวจไล่เฮ้ยเดี๋ยวกูชนเดี๋ยวกูตัดกำลังให้เพื่อนเดี๋ยวชนตำรวจให้ เฮ้ยรถตำรวจโคตรแรง มาดิ มาดิแท็กนะเนี่ยดูด้วยดูแท็กนะ อะไรเนี่ยรถอะไรล่ะรถอะไรอ่ะดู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  ปาดขวาหลังปัดขวาหลัง ปัด ฮัลโหลฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับโอ้ย ฮัลโหลครับ ไอ้สัตว์ได้ ฮัลโหลครับขอโทษนะครับสู้ กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูบอกเลยไอ้เหี้ยนี่ บนสุนทรสุนทรภู่ เว้ย ฮัลโหลครับ ขอโทษครับ ฮัลโหลครับพี่สาว ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
เอาตังค์ไหมพี่
ไม่เอาครับ
โอเคครับขอโทษนะครับ
ครับผม
<laughs> สาวไอ้เหี้ย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละสัตว์เซิร์ฟ bug เดี๋ยวผมจะไปหา EP หน้าเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ซันเดย์โอเคปะ ครับผมก็คลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้แหละ ผม